안녕하세요 สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันที่ไวยากรณ์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนอื่นครับเราพอจะจำคำว่าโกอิตาได้ไหมครับ โกอิตาแปลว่ากำลังใช่ไหมครับโกอิตาแปลว่ากำลังมันหมายถึงว่าเราพูดถึงประธานว่าเฮ้ยประธานครับกำลังทำกิจกรรมนั้นๆอยู่ครับ แต่วันนี้ครับเราจะมาดูไวยากรณ์ที่มีความหมายคล้ายๆกันครับ มีความหมายคล้ายๆกัน แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เรามาดูประโยคตัวอย่างครับผม 할아버지가 침대에นะครับ 누워 있어요. 할아버지가 침대에 누워 있어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ คุณปู่นอนอยู่ที่เตียงครับ คุณปู่นอนอยู่ที่เตียงครับวันนี้นะครับหลักๆแล้วนะครับ เราจะมาดูกลุ่มนี้ครับ ก่อนอื่นครับ ยังไม่บอกครับ ยังไม่บอกว่าจะมาดูอะไร ดูรูปก่อนครับเห็นไหมครับ 이 사람은 서 있어요. 이 사람은 서 있어요 เห็นไหมครับ จากรูปครับ เขายืนอยู่ใช่ไหมเขายังไม่ขยับยังไม่ทำอะไรครับ ยังอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่ครับ 이 사람은 서 있어요 นะครับอยู่อันที่สองครับ ปอย 선생님은 앉아 있어요.ปอย 선생님은 앉아 있어요 เห็นไหมครับ ครูปอยก็ยังอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหมครับ ยังนั่งอยู่ ยังไม่ลุกนะ ยังนั่งอยู่ครับ หรือว่าในประโยคนี้ครับ 강아지는 누워 있어요. 강아지는 누워 있어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ หมาครับ ลูกหมากำลังลูกหมานอนอยู่ครับ ลูกหมานอนอยู่ มันก็คือเฮ้ยมันยังอยู่บนที่นอนอยู่นะ มันยังไม่ไปไหนครับ มันยังอยู่ครับ เห็นไหมครับ ทั้ง3คนมีสถานการณ์หนึ่งที่เหมือนกันครับ ทั้ง3ภาพครับ คืออะไรเอ่ย ทั้ง3ภาพครับ สถานการณ์ที่เหมือนกัน ภาพแรกเขายืนอยู่ใช่ไหมครับ ภาพที่2นั่งอยู่ ภาพที่3นอนอยู่ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ครับเราจะมาดูไวยากรณ์ที่พูดถึงเรื่องสภาพที่สิ่งของบางอย่างมันอยู่ในสภาพนั้นอยู่ครับ มันกำลังอยู่ในสภาพนั้นครับ จะต่างกันนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นโกอิตาเนี่ย มันหมายถึงว่าประธานกำลังทำกิจกรรมนั้นอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่า อาออิตามันหมายถึงว่าอะไรสักอย่างมันกำลังอยู่ในสถานการณ์หรือว่าอยู่ในสภาพนั้นนะครับ อย่างเช่น ประโยคตัวอย่างครับ 저기 걸려 있는 옷 นะครับ 저기 걸려 있는 옷 좀 보여주세요 นะครับ 저기 걸려 있는 옷은 좀 보여주세요 ขอดูเสื้อที่แขวนอยู่ตรงนั้นหน่อย ขอดูเสื้อที่แขวนอยู่ตรงนั้นหน่อยสินะครับ มันแขวนอยู่ครับ แสดงว่าเสื้อตัวเนี้ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันอยู่ในสภาพของการที่เขากำลังถูกแขวนอยู่ครับ มันอยู่ในสภาพนี้มาสักอยู่ในสภาพนี้มาตลอดครับผม แล้วเราจะใช้เห็นไหมครับ 있는 옷 นะครับ 네 저 파란색 นะครับ 저 파란색 원피스요 นะครับ 저 파란색 원피스요 นะครับ ก็คืออะไรครับ เฮ้ย ใช่ตัว one piece ที่ สีฟ้าสีน้ำเงินใช่ไหมนะครับใช่ไหมนะครับหรือว่าในประโยคต่อไปครับ 저기 서 있는 사람이 누구예요? 저기 서 있는 사람이 누구예요? นะครับก็คืออะไรครับคนที่นั่งอยู่ตรงคนที่ยืนอยู่ตรงโน้นน่ะ คือใครเหรอ แสดงว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงสถานการณ์ที่เขากำลังยืนอยู่นะครับเขาอยู่ในสถานการณ์เนี้ยอยู่ในลักษณะยืนครับ เรากำลังพูดถึงเขาอยู่ครับว่าเอ้ยคนที่ยืนอยู่ตรงโน้นน่ะคือใครเหรอนะครับหรือว่า 학생들이 교실에 앉아 있어요. 학생들이 교실에 앉아 있어요 นะครับก็คืออะไรครับนักเรียนเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนะครับนักเรียนนั่งอยู่ที่ห้องก็คือเราพูดถึงสถานการณ์หรือว่าลักษณะครับสภาพเหตุการณ์ที่นักเรียนกำลังนั่งอยู่ในห้องนะครับนักเรียนกำลังนั่งอยู่ในห้องเขาอยู่ในสถานการณ์นั้นอยู่ในสภาพนั้นครับต่อไปสุดท้ายครับ 창문이 열려 있어요. 창문이 열려 있어요. ถ้า 창문이 열려 있어요 แสดงว่าประตูมัน หน้าต่างครับหน้าต่างมันถูกอะไรอยู่ครับ ใช่ถูกเปิดอยู่ครับหน้าต่างมันถูกเปิดอยู่ครับมันอยู่ในสถานการณ์ของการถูกเปิดครับผม เรามาดูวิธีการใช้เลยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆนะครับก็คือกลุ่มของ อา 있다 นะครับ อย่างเช่น 보다 นะครับก็จะกลายเป็น 봐 있다 นะครับ 가다 ก็จะเป็น 가 있다 นะครับหรือว่าถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอะไรครับ 어 있다 เช่น 먹다 ก็เป็น 먹어 있다 นะครับ 읽다 ก็เป็น 읽어 있다 นะครับ เรามาดูดีกว่าครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนคำกริยาเหล่านี้นะครับให้อยู่ในรูปของ 어 있다 นะครับเปลี่ยนกริยาเหล่านี้ให้อยู่ในรูปของ 어 있다 นะครับ มาดูนะครับอย่างเช่น 서다 ครับก็จะกลายเป็น 서 있다 นะครับยืนอยู่นะครับหมายถึงคนคนหนึ่งครับยังอยู่ในสถานการณ์ของการยืนครับยังไม่ได้แบบว่าวิ่งหรือว่าทำอย่างอื่นหรือนั่งนะครับต่อไป 앉다 ก็จะกลายเป็น 앉아 있다 นะครับก็หมายถึงคนคนหนึ่งครับกำลังนั่งอยู่ครับยังไม่ได้ไปไหนครับยังนั่งอยู่ยังอยู่ในสถานการณ์ของการนั่งครับ 눕다 นะครับนอนก็จะเป็น 누워 있다 ก็คือคนคนหนึ่งครับกำลังนอนอยู่ครับยังอยู่บนเตียงอยู่ยังไม่ไปไหนครับ 불다 นะครับแปลว่าเป่าหรือว่าพัดนะครับจะเป็น 불어 있다 นะครับก็คือเป่าอยู่พัดอยู่นะครับ หรือว่า 피다 ครับ ว่างนะครับว่างเปล่าก็จะเป็น 비어 있다 ก็คือหมายถึงสถานการณ์ที่ของบางอย่างเอ๊ะมันไม่มีแล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่ว่างเปล่าครับผม 닫히다 นะครับ 닫히다 นะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ 닫혀 있다 นะครับก็คือถูกปิดอยู่หมายถึงอย่างเช่นประตูครับ มันถูกปิดอยู่ครับมันอยู่ในสภาพเนี้ยอยู่ในลักษณะเนี้ยลักษณะปิดอยู่ครับผมหรือว่า 쓰이다 ครับก็เป็น 쓰여 있다 นะครับก็คือเขียนใช่ไหมถูกเขียนอย่างเช่นชื่อของเราครับที่ถูกเขียนอยู่บนสมุดอย่างนี้ครับมันก็จะอยู่ในลักษณะที่ถูกเขียนอยู่บนสมุดแบบนั้นครับมันไม่ได้เปลี่ยนเราพูดเวลาที่เราใช้ 어 아어 있다 ครับ มันจะหมายถึงการพูดถึงสิ่งของบางอย่างครับ ที่อยู่ในสภาพนั้นหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในลักษณะนั้นมาครับ อยู่ในลักษณะนั้นมา อย่างเช่น ประโยคตัวอย่างนี้ครับ 선생님은 학교 앞에 นะครับ 서 있어요. 선생님은 학교 앞에 서 있어요 ก็คืออะไรครับ ครูยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนครับ เราพูดถึงลักษณะหรือว่าพูดถึงเหตุการณ์ครับว่าที่ครูยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนครับ ครูก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ ต่อไปครับ 학생이 앉아 있어요. 학생이 앉아 있어요 ก็คืออะไรครับ นักเรียนนั่งอยู่ นักเรียนนั่งอยู่ นักเรียนไม่ไปไหนนะครับ หรือว่านี่ครับ 나무 위에 눈이 많이 쌓여 อะไรครับ 있어요 นะครับ 쌓여 있어요 นะครับ ก็คือ เฮ้ย ตัวบนต้นไม้ครับ มีหิมะกองทับถมอยู่ครับ มีหิมะกองทับถมอยู่ มันอยู่ในลักษณะนี้เราอธิบายลักษณะของต้นไม้ที่ถูกหิมะกองทับใช่ไหมครับ ต่อไปครับ 제가 봤을 때 นะครับ ตอนที่ฉันมองเห็นเนี่ย ตอนที่ฉันเห็นเนี่ย 가방이 비어 있었어요 นะครับ 가방이 비어 있었어요 นะครับ ก็คือกระเป๋ามันว่างอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ ตอนที่ฉันมองเห็นนะครับ ก็หมายถึงเราพูดถึงลักษณะของกระเป๋าที่มันอยู่ในสภาพนั้นครับผม ต่อไปครับ 수술한 지 오래됐지만 นะครับ เฮ้ย ฉันน่ะผ่าตัดมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าอะไรครับ 상처가 아직 남아 있어요. 상처가 아직 남아 있어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ ยังเหลือบาดแผลหรือว่ายังเหลือรอยแผลอยู่เลยนะครับอุ๊ยมันก็เหมือนอะไรครับ ร่างกายเราที่ยังมีแผลเป็นอยู่ใช่ไหมมันก็จะอยู่อย่างนั้น อยู่มาสักพักมันก็จะอยู่ในลักษณะนั้นครับ เพราะฉะนั้นครับ เวลาที่เราใช้ 아어 있다 นะครับ 아어 있다 นะ เวลาที่เราใช้ตัวนี้ครับผม ก็จะหมายถึงว่าเราอธิบายสภาพหรือว่าอธิบายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่แบบนั้น นึกง่ายๆถึงสมมุติว่าเราบอกว่าประตูที่มันถูกปิดอยู่ใช่ไหมครับประตู 문이 닫혀 ใช่ไหมครับ 닫혀 있어요 นะครับ 문이 닫혀 있어요 ก็หมายถึงอะไรครับ ประตูมันถูกปิดอยู่ ประตูมันอยู่ในลักษณะเนี้ยอยู่มาสักพักแล้วครับ หรือว่า 선생님은 학교 앞에 서 있어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ ครูเนี่ยยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียน หมายถึงพูดถึงสภาพของครูที่ยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ오늘 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณครับ